ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมทีมงาน 4T นะครับ เดินทางมาถึงเขตอีสาน จังหวัด Nakhon Ratchasima นะครับอำเภอ Soeng Sang พาท่านผู้ชมมาหาเกษตรกรที่ใช้ผลิตภัณฑ์ 4T นะครับ ตลอด 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เดี๋ยวเราลองมาฟังคุณพี่ท่านนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ แนะนำตัวกับท่านผู้ชมนิดนึงครับ
ผมบุญเลิศรวมนิตนะครับเป็นคนบ้านหนองบัวแดง ตำบลกุดโบดอำเภอ Soeng Sang จังหวัด Nakhon Ratchasima นะครับ
ปลูก Daorueng เป็นอาชีพหลัก
ครับผม
ก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนที่จะใช้ 4T พี่เลิศเจอปัญหาอะไรบ้าง
ปัญหาเพี้ย
เชื้อไฟเจอแน่ๆ
หนอน เจ
หนอนเจาะดอกเจอแน่
อครับ
เชื้อราเจอไหมครับ
เจอบ่อยมาก
เจอทุกอย่างเลย
ครับต้นเหี่ยวเฉียวอย่างนี้
โอ้โหเหี่ยวขาต้นตายเหี่ยวเขียวนะครับ
ใช่
สมัยก่อนนี้ฉีดยายังไงครับ เดือนละครั้งหรือกี่เดือน
2-3 วันครั้ง
ยาเหม็นหรือหอมครับพี่
เหม็นสิครับ
สุขภาพดีขึ้นไหมครับ
โอ้ยเวียนหัวตกเย็นมา
แล้ว <laughs> เวียนหัว <laughs> ท่านผู้ชมครับพี่เลิศบอกเองนะครับการใช้สารเคมีเนี่ยสุขภาพแย่แล้วใช้ปุ๋ยเคมีเยอะไหม
ใช่ เยอะครับ
ใช้ปุ๋ยเคมีเยอะ
ครับเดือนละกระสอบต่อรอบต่อครั้ง
ต่อรอบต่อครั้งนะครับตอนแรกที่เห็นซองขนาดนี้
ครับ
รู้สึกไงครับ
แทบไม่เชื่อครับ
แทบไม่เชื่อสายตานะครับ
<laughs> ไม่เชื่อเลย
เพราะเคยแบกปุ๋ย50 กิโล
ครับผม
พอมาเจอซองนี้เล็กๆแค่นั้นเอง
ซองเล็กๆครับ
ของพี่เลิศฉีดบ่อยแค่ไหนครับ 4T
โฟทีนี้จะฉีดทุก 7-10 วัน
7-10 วันนะครับ
ครับช่วง 7-10 วันถ้าเราสะดวกก็7 วัน
ค่าเฉลี่ย1เดือนคุณฉีดประมาณ 3-4 ครั้งเท่านั้นเอง
ครับ
ไม่ต้องฉีดเหมือนยา
ครับ
ซึ่งยาฉีดทุก3วันเดือนนึงอาจจะฉีดต้อง10 ครั้ง
ใช่ครับแต่ก่อนใช้เคมีก็ถึง ไม่ว่าจะเป็นโบรอนแคลเซียมแมกนีเซียมอะไร 7-8 อย่าง
ยาฆ่าหนอนยาฆ่าแมลงสารจับใบใช้เต็มแม็กเลย
สารจับใบ ใช่ เต็มแม็ก
หลังจากนั้นพอใช้ 4T แล้วเนี่ยเห็นบอกว่ายาฆ่าแมลงสารจับใบไม่ใช้เลย
ไม่ได้ใช้เลย
ใช้คู่กับผลิตภัณฑ์ของบริษัทกลุ่มอะมิโน
ครับ
ผมถามพี่นิดนึงหลังจากรู้จักผลิตภัณฑ์ 4T ของบริษัทแล้วเนี่ยความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึงครับ
ก็คือหนึ่งสุขภาพมาก่อน
สุขภาพดีขึ้นไม่เหม็นไม่ฉิว
ดีขึ้นไม่เหม็นไม่ฉิว
ไม่เหม็นแน่ๆนะครับข้อหนึ่งสุขภาพดี
ไม่เวียนหัว สองลดต้นทุน
2ลดต้นทุนลดอะไรบ้างครับ
ครับ หนึ่งสารจับใบไม่ต้องใช้ละ
สารจับใบไม่ต้องใส่ ปุ๋ยเคมีลดไหม
ลดครับ
โหลดเกินครึ่งไหมฮะ
ครับ
ยาฆ่าแมลงล่ะครับ
ยาฆ่าแมลงนี้ลด
ลดแบบฮวบฮาบเลย
ครับ
ผิดหูผิดตาเลย
ผิดหูผิดตาเพราะว่าตอนนี้มันจะช่วย เปลี่ยน
ช่วยบำรุงอยู่แล้วช่วยกันแมลงอยู่แล้วนะครับผลผลิตเป็นยังไงบ้างครับจากอดีตกับปัจจุบัน
ครับ ผลผลิตก็โอเคครับคิดว่าแต่ก่อนก็อยู่ที่ 7-8 พันดอกต่อครั้ง
ตัดมีดหนึ่งได้ 7-8 พันก็ถือว่าโอเคเก่งแล้วแต่หลังจากใช้
ครับ
4T แล้วเนี่ย จำนวน ที่ตัดเพิ่มขึ้นเป็น
14,000 ถึง 5,000 ดอกต่อรอบ ว้าว
อันนั้นค่าเฉลี่ยมันคือ 100% เลยนะ
ครับขึ้นเป็นเท่าตัว
เพิ่มขึ้น 1 เท่าตัวครับท่านผู้ชม
ครับ
งั้นนี่รายได้ก็เพิ่มขึ้น1เท่าตัว
เพิ่มครับ
พี่บุญเลิศประทับใจอะไรกับ 4Tree บอกท่านผู้ชมทางบ้านเลยครับ
สุดประทับใจของ 4Tree คือนวัตกรรมใหม่ของเขาทำมาสุดยอดครับไม่ว่าจะเป็นเพี้ยหรือ เป็นพวกแมลงหรือการดินเป็นกรดเป็นด่างจะหาย
ดินดีขึ้นเลย
ดินดีขึ้น
มีจุลินทรีย์เพิ่มขึ้น
ครับช่วยให้
ความชื้นดินดีขึ้น
Daorueng ให้พืชของเรา แตกรากเยอะหากิน ปุ๋ยเก่ง
หากินเก่ง
หากินเก่ง
อ๋อพอหากินเก่งเราก็เลยลดปุ๋ยซะเลยเพราะหาไกลแล้วใช่ไหม
ลดเลย ครับเพราะว่า ในดินเรามันจะมีสารอาหารอยู่แล้วสมบูรณ์อยู่แล้ว
สมบูรณ์อยู่แล้วเพียงแต่ว่าถ้าเราใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปดินมันก็เป็นกรด
ใช่ครับ
พอเราลดปุ๋ยเคมีลงอ่ะดินก็หายเป็นกรดผลผลิตก็เพิ่มขึ้น
ใช่ครับ
เป็นอีกหนึ่งความประทับใจของเกษตรกรนะครับไม่ใช่เกษตรกรรายแรกแต่เป็นเกษตรกรรายที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่ทราบและยังใช้ผลิตภัณฑ์ของเราต่อเนื่องมา3ปีกว่าแล้วยังยืนยันด้วยว่าจะไม่เปลี่ยนใจไปไหนเพราะการใช้ 4Tree เพิ่มรายได้เพิ่มคุณภาพชีวิตผลผลิตเพิ่มพูนต้นทุนลดลงแน่นอนชัดเจน 100% จริงไหมครับ
จริงครับ
พี่บุญเลิศยืนยันนะครับวันนี้ทีมงาน 4Tree ขออนุญาตลากันไปก่อนเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครับ
สั่งซื้อโฟร์ทรีของแท้ต้องน้องเจนโฟร์ทรีเท่านั้นนะคะ